ครับพี่น้องมื้อนี้มาเที่ยวบางแสนครับผม มีอาหารทะเลครับปลากระพงทอดน้ำปลา กุ้งกุนเชียงพี่น้องเนาะ มีจอปูมี กุ้งย่างครับพี่น้อง แม่กำลังกินกุ้งอยู่ แสงอาจจะบ่ชัดนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดตำมาเองครับพี่น้อง แซ่บๆกันเด้อพี่น้องครับ <laughs> กุ้งครับพี่น้อง ไข่ปลาหมึก
เต็มเตรียมไอ้กิมมานำหมดแล้ว
บรรยากาศดี <coughs> บางแสนเลย
ไอ้กิมแปลว
อากาศดีดีนะที่ยังไม่ตาย
เอากากุ้งไม่กินเก่ง
ร้อนมาก
ครับ จอปู จิ้มมัน กินนี่บ่ โอ้คำใหญ่เลย
ครึ่งหนึ่งพอจ้ะ
นี่บอก อย่างละเต็มที่ว่า
แจงรอนทอดมันย่าง
แหน ไม่ต้องถอดแหนเลย เอามึงอิ่มมาสมบูรณ์นี่นะ โอ้ยมึงคืออิ่มไว้เด้อ มีแน่กินเด้อ เรื่องเสียเสียแต่ตูดเตะเอ้ยเห็นมือ
ครับ
ไข่ปลาหมึก
กุ้งครับกุ้งแม่น้ำสดๆนะครับ ซีฟู้ดครับพี่น้อง แซ่บครับ
มันกินดิบได้เหรอ
หยาบ เอ้าบีอีหยังบีไปบีของกับเจ้าหรือของใคร
เนี่ยหวาน กรอบ ครับ แซ่บ พี่น้องครับ
กินเรื่อยๆเด้อ
กุ้งแม่น้ำนะครับตัวใหญ่ครับเดี๋ยวจะมา
กินไปเรื่อย
จิ้มซีฟู้ดนะครับพี่น้องแกะครับ
ๆฮะ แม่ขอหนึ่งนะ
เปลือกกินบ่ได้นะครับแข็งแห้ง แกะออกก่อนครับ
พอพูดถึงว่าคันหิวก็กิน
เนื้อใสดีครับพี่น้อง บ่ได้เตรียมมีดมานำครับบ่ได้ผ่าหลัง
มีดมีอยู่
ว่า
เออ
มีทุกอย่างครับ
เอาอยู่บ่แม่เอาไปเอาให้
บ่เป็นหยัง สดเลย ไก่เลยไก่เลย กัดเร็วนะเนื้อแน่นกรุบกรุบอยู่ครับ เนื้อหวาน ร้อนหน่อย ครับผม พอแล้วครับแค่นี้ ซาซิมิกุ้งครับ ตาย ปาดคอเลย
ว่าไงนี่ ว่าไงนี่เบิ่งเด้อเบิ่งดีๆ
อะไรอ่ะ โอ้ โอ้ย
เนื้อใสดี ใสกิ๊กเลยครับเนื้อครับ ซีฟู้ดแน่นๆครับพี่น้องครับ ต้องง่ายๆนะครับ แบบ กรอบ หวาน หัวอะไรไปขวบ
โอ้ย
กุ้งเผาครับพี่น้องครับ ใส่เดียวกันนะครับ
เฮ้ยด่าจักรยานนี้พี่
อันนี้ปลาหมึกอันนี้เขาอันนั่นบอก
อืม
เขาย่างบอกเขาหนึ่งบอก
เอาใช่ไหม เขาด่าจักรยานนี้ดีกว่าโคตรง่ายเลย
เนื้อแน่นๆ
เนี่ย สนุกนะ พี่เล่นอ่ะ เอ้าแล้วบอกว่าไม่สนุก ลองเล่นดูก่อนเวลา
อ้ายเมียคุณหอดอ้ายอยู่นะ กลับบ้านกับพี่เต้เปล่า กลับดูสั่น
กุ้ง งามพี่น้อง เดี๋ยวทะเลวันนี้ทะเลกินอาหารทะเลครับวันนี้
ไม่มีกาข้าว
หัว ไข่หัวมัน ขี่นะครับขี่ออก
อ้าวตายแล้ว
ครับ